จะมาติวนะคะ ต่อในเรื่องของมาตรฐาน วิชาชีพ และจรรยาบรรณค่ะ นะคะ ใกล้แล้วนะคะ อดทนอีกนิดเดียวนะคะ เรื่องมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ ไม่เยอะนะคะ เราไปดูกันก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 11.1 นะคะ ค่ะ บทที่ 5 วิชาชีพครูค่ะ เปิดไปที่หน้า 254 ของครูพี่เต้นะคะ ครูเต้บอกว่า เรื่องนี้ถ้าอยากจะเก่ง ต้องฝึกจำและทำข้อสอบบ่อยๆค่ะ จะช่วยได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาขึ้นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครูนะคะ เขาบอกว่าครูเป็นผู้ที่มีบทบาทในการสอนค่ะ ส่วนการสอนนั้นถือเป็นภารกิจหลักของครูค่ะ ดังนั้นนะคะ ครูจะต้องเป็นครูที่เป็นมืออาชีพ ครูกับการเป็นวิชาชีพชั้นสูง ก็คือการทำให้ครูมีจิตวิญญาณความเป็นครูอย่างแท้จริง โดยที่ครูมีหน้าที่สอนสั่งศิษย์ให้เป็นคนดีและมีความรู้นะคะ คุณสมบัติหัวข้อแรกค่ะ คุณสมบัติของวิชาชีพชั้นสูงของครูจะมีองค์ประกอบอยู่ 6 ประการค่ะนะคะ ประการแรกเขาบอกว่าเป็นวิชาชีพที่ให้บริการแก่สังคมในลักษณะเฉพาะเจาะจง เพราะว่าเราสอนเนาะ ต่อไปสมาชิกในวงการวิชาชีพครูจะต้องใช้วิธีการแห่งปัญญาในการบริหาร ข้อ 3 ค่ะ สมาชิกในวงการวิชาชีพครูจะต้องได้รับการศึกษาความรู้โดยใช้เวลานานพอสมควรนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราจะออกมาเป็นครู มันก็ต้องผ่านการทดสอบทดลองสอนไม่น้อยกว่า 1 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเรียนมา 4 ปี เรียนมา 5 ปี ข้อ 4 ค่ะ สมาชิกในวงการวิชาชีพครูจะต้องมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพนั้นๆ ไม่ถูกบังคับ ไม่ถูกกดดัน และไม่ถูกกดขี่ ข้อ 5 ค่ะ วิชาชีพครูจะต้องมีจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพใช่ไหมคะ มีจรรยาบรรณกี่ข้อนะ กี่ด้านนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน และข้อ 6 ข้อสุดท้ายค่ะ วิชาชีพครูจะต้องมีสถาบันวิชาชีพ เป็นแหล่งการในการสร้างสรรค์จรรโลงความเป็นมาตรฐานวิชาชีพ เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ มีคุรุสภา สกสค คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพื่อให้หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานกลางในการดูแลค่ะ ต่อไปค่ะ วิชาชีพทางการศึกษาเป็นวิชาชีพควบคุมสำหรับวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่ควบคุมนะคะ จะมีทั้งหมด 4 วิชาชีพค่ะ ได้แก่ครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และผู้ควบคุมอื่นตามกระทรวงกำหนด เรามาดูครูก่อนค่ะ ครูจะประกอบด้วยครูชั้นต้น และครูชั้นสูง ครูชั้นต้นได้แก่ครูผู้ช่วย และครูจนถึงครูคศ1ค่ะ ส่วนครูชั้นสูงก็คือครูชำนาญการขึ้นไป ชำนาญการนี่คศอะไรนะ คศ2ขึ้นไปค่ะ เงินเดือนประจำตำแหน่ง 3,500 บาทนะคะ ส่วนผู้บริหารสถานศึกษาให้นึกถึงรองผอ.และผอ.โรงเรียนนะคะ เราเรียกท่านว่ารองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะนะคะ ผู้บริหารการศึกษานั้นนะคะ ให้นึกถึงที่เขตค่ะ ถ้าบริหารการศึกษาได้แก่รองผอ.เขตและรองผอ.เขตพื้นที่นะคะ ส่วนวิชาชีพควบคุมอื่นเนี่ยคืออะไรคะ ศึกษานิเทศเท่านั้นเอง มาดูต่อค่ะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพทางการศึกษา มันมีคำหนึ่งค่ะ คือคำว่ามาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา หมายถึงข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ คุณภาพที่พึงประสงค์แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอะไรที่คนคาดหวังและพฤติกรรมของครูแบบไหนที่เป็นที่พึงประสงค์ของการประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาจะต้องประพฤติตามนะคะคำว่าผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา หมายถึงใครบ้าง ครูผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และบุคลากรอื่น ก็ย้อนมาที่ 4 วิชาชีพด้านบน ส่วนคำว่าครูหมายถึงบุคคลซึ่งประกอบวิชาชีพหลักด้านการเรียนและการสอน รวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งคนเป็นครูอยู่ในสถานศึกษาปฐมวัย สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และอุดมการศึกษา อุดมศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญาตรีทั้งของรัฐและของเอกชนค่ะ ผู้บริหารสถานศึกษาคือใคร บุคคลตำแหน่งนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาหมายความว่าบุคคลซึ่งปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และสถานศึกษานั้นอยู่ภายในเขตและศึกษาและสถานศึกษาอื่นที่จัดการปฐมวัยรวมถึงขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญาตรี อันนี้ผู้บริหารสถานศึกษานับถึงรองผอ.โรงเรียน และผู้อำนวยการโรงเรียน ส่วนผู้บริหารการศึกษาหมายความว่าบุคคลซึ่งปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารนอกสถานศึกษานอกนะคะ ถ้าเป็นผู้บริหารการศึกษา เพราะเขาอยู่ในไหน อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษานั่นเอง ส่วนบุคลากรอื่นนะคะ ที่เกี่ยวกับนะคะ การสอนนั่นก็คือเขาจะทำหน้าที่สนับสนุนการศึกษาให้บริการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการสอนการนิเทศ การบริหารการศึกษาส่วนมากจะเป็นใครคะ ศึกษานิเทศ เป็นบุคลากรทางการศึกษาอื่น ดังนั้นจำไว้เลยว่าบุคลากรทางการศึกษาจึงไม่ใช่ครู เพราะบุคลากรทางการศึกษาอื่นมีแค่ศึกษานิเทศ ครูเต้บอกว่าคำสั่งข้างต้นคือคำอธิบายความหมายของครูผู้บริหารทั้งหมดนี้ ตามอะไรคะ พรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ปี 2546 เท่านั้น จึงเป็นพรบครูบุคลากรทางการศึกษาปี 46 เนี่ยความหมายทั้งหมดนะคะ ต่อไปค่ะคำว่ามาตรฐานวิชาชีพครู ซึ่งครูเต้ปรับใหม่แล้วนะคะ ปรับใหม่เมื่อไหร่ เขาปรับใหม่ด้วยข้อบังคับครุสภาด้วยมาตรฐานวิชาชีพฉบับที่ 4 ตัวจำไว้นะ นี่คือฉบับปัจจุบันปีอะไรคะ 62 ประกอบไปด้วยข้อบังคับของครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฉบับที่ 4 ปี 62 ประกอบไปด้วยมาตรฐานดังต่อไปนี้ค่ะ แอบมองนะคะ ประกอบไปด้วยมาตรฐาน 3 มาตรฐาน 1 มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ 2. มาตรฐานการปฏิบัติงาน 3. มาตรฐานการปฏิบัติตนนะคะบอกว่ามาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนั้น หมายความว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้หรือจัดการศึกษา ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา จะต้องมีเพียงพอที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ส่วนมาตรฐานปฏิบัติงานก็คือ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะหรือการแสดงพฤติกรรม การปฏิบัติงานและการพัฒนา ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษารวมทั้งผู้ประกอบการ วิชาชีพทางการศึกษาต้องทำตามค่ะ เพื่อให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์ ตามเป้าหมายหรือจัดการศึกษา โดยจะต้องผ่านการฝึกฝนพัฒนา ให้มีความชำนาญสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนมาตรฐานการปฏิบัติตนในข้อ 3 หมายความว่า ปฏิบัติตนคือจรรยาบรรณของวิชาชีพที่กำหนดนะคะ ปฏิบัติตนคือจรรยาวิชาชีพของเรา เป็นแบบแผนปฏิบัติตน ซึ่งจะต้องทำเพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณชื่อเสียงและฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาไว้ อันจะนำมาซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ดังนั้นขออนุญาตสรุปสั้นๆเลยว่ามาตรฐานวิชาชีพครูมี 3 มาตรฐาน 1 2 และ 3 มาตรฐานความรู้และประสบการณ์ มีทั้งหมด 8 ข้อค่ะ แยกเป็นรู้ 6 และประสบการณ์อีก 2 อันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปยิงตรงกันอีกรอบนึง ต่อไปมาตรฐานการปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วย 3 ด้าน 15 ข้อ แยกเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครู 5 ข้อ จัดการเรียนรู้ 6 ข้อ และสัมพันธ์ผู้ปกครองชุมชนอีก 4 ข้อ รวมแล้วเป็น 15 ข้อ ส่วนมาตรฐานที่ 3 คือมาตรฐานปฏิบัติตนที่เราบอกว่าเป็นจรรยาบรรณใช่ไหม 5 ด้าน 9 ข้อค่ะ ต่อเลยนะคะ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละข้อกัน มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพค่ะ ซึ่งปรับใหม่นะคะ ประกอบไปด้วยความรู้ และประสบการณ์ทางวิชาชีพ เรามาดูก่อนค่ะ มาตรฐานความรู้นั้นนะคะ คืออะไร มาตรฐานความรู้นั้นเขาบอกว่า มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าป.ตรี ทางการศึกษาหรือเทียบเท่าหรือคุณวุฒิอื่นที่ครุสภากำหนด ประกอบไปด้วย 6 ข้อดังนี้นะคะ จะต้องรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบริบทของโลกสังคม อันนี้ไงความรอบรู้ที่เขาเอามาให้เราสอบ ต่อไปจิตวิทยา 3 ขั้น 3 อย่าง ประกอบไปด้วยความรู้ที่ต้องรู้จิตวิทยาพัฒนาการค่ะ ต้องรู้จิตวิทยาการศึกษา และต้องรู้จิตวิทยาการให้คำปรึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนตามศักยภาพนะคะ ต่อมาค่ะ เนื้อหาวิชาที่สอนนะคะ ได้แก่หลักสูตรศาสตร์การสอนและเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ ต้องมีความรู้ในเรื่องของการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้รวมถึงการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ต้องรู้ในเรื่องการใช้ภาษาภาษาอังกฤษสื่อสาร และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมไปถึงการออกแบบและดำเนินการเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา นี่ไงคะ คือข้อสอบครูผู้ช่วยทั้งนั้นที่อยู่ในภาคกและภาคขบางส่วน ใช่ไหมคะ ครูต้องมีความรู้ เขาวัดเราตรงนี้เลยก่อนที่เราจะไปเป็นครูผู้ช่วย 2 ค่ะ มาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพ เราจะต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาการทางศึกษา เป็นเวลาไม่น้อยกว่าเท่าไหร่คะ 1 ปี ออกสอบตลอด และผ่านการเกณฑ์ประเมินตามการสอนหลักวิธีการและเงื่อนไขตามที่ใครคะ คณะกรรมการครุสภากำหนด เพราะว่าถ้าไม่เป็นไปตามครุสภากำหนด เราจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูไหม ไม่ได้ ประกอบไปด้วย 2 ข้อค่ะ 1. การฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน และการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะของเรา ต่อเลยนะคะ มาตรฐานการปฏิบัติงานค่ะ มาแล้วเมื่อกี้นะคะ มาตรฐานเกี่ยวกับความรู้ ต่อไปเป็นมาตรฐานที่ 2 มาตรฐานการปฏิบัติงาน 3 ด้าน 15 ข้อ ด้านหน้าที่ครู ด้านจัดการเรียนรู้ 6 ข้อ ด้านความสัมพันธ์กับผู้ปกครองชุมชนอีก 4 ข้อ เรามาดูกันก่อนนะคะ ครูมีหน้าที่ 5 ข้อ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนด้วยจิตวิญญาณ ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง มีคุณธรรมจริยธรรม พลเมืองที่เข้มแข็ง ส่งเสริมการเรียนรู้ใส่ใจยอมรับความแตกต่าง ผู้เรียนแต่ละคน สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนและสร้างนวัตกรรม พัฒนาตนเองให้มีความรอบรู้ทันสมัยและทันต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไป มาตรฐานการปฏิบัติงานในด้านที่ 2 คือการจัดการเรียนรู้มี 6 ข้อ ครูต้องพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ ครูจะต้องบูรณาการความรู้และศาสตร์การสอน ในการวางแผนการจัดเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีปัญญารู้คิด และมีความเป็นนวัตกร ต่อไปค่ะ ครูดูแลช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลตามศักยภาพ สามารถรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบ ต่อไปจัดกิจกรรมและสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนโดยตระหนักถึงสุขภาวะของผู้เรียน ครูจะต้องจัดการเรียนรู้โดยสร้างวิจัยนวัตกรรมและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ครูจะต้องปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์และมีส่วนร่วมในกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพ เยอะ อ่านซ้ำเท่านั้นค่ะที่จะช่วยเราจำได้ ต่อไปนะคะ ด้านที่ 3 คือคอควาย สัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชนมีเพียง 4 ข้อค่ะ 1 ก็คือร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาแก้ไขปัญหาผู้เรียนให้มีลักษณะที่พึงประสงค์ ต่อไปจะเป็นเรื่องของงานสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน ครอบครัว สนับสนุนนะคะ ให้ผู้เรียนมีการพัฒนาคุณภาพของการเรียนรู้ ต่อไปศึกษาเข้าถึงบริบทชุมชนและสามารถอยู่กับผู้อื่นบนความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้ และสุดท้ายค่ะ ในด้านที่ 3 คือส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัดตัดตัดไปสู่มาตรฐานการปฏิบัติตนนะคะ ปฏิบัติตนเราเรียกอย่างหนึ่งว่าจรรอะไรคะ จรรยาบรรณค่ะ มี 5 ด้าน 9 ข้อนะคะ ดังนี้ จรรยาบรรณต่ออะไรบ้าง เช็คก่อน ตนเอง ต่อวิชาชีพ ต่อผู้รับบริการ ต่อผู้ร่วม และจรรยาบรรณต่อสังคม มันมีสับเซตว่ายังไงบ้างนะ มันมีรายละเอียดเนี้ยยังไงบ้างวะ บ้างคะ จรรยาบรรณต่อตนเอง ตนเองนี้นะคะ เป็นยังไง ครูจะต้องมีวินัย พัฒนาตนเอง มีบุคลิกภาพวิสัยทัศน์ต่อการพัฒนาทางวิทยาการเศรษฐกิจต่อเนื่อง ต่อวิชาชีพเป็นยังไง ต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตต่ออะไรคะ วิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ต่อไปค่ะ 3 จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ผู้รับบริการหรือผู้เรียนเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ดังนั้นจำไว้เลยว่ามีมากที่สุดถึงกี่ข้อ 5 ข้อในด้านนี้ ได้แก่ครูต้องรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้า คือเท่าเทียมกัน ต่อไปครูต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะนิสัยที่ถูกต้องดีงาม บริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ ครูต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีกายวาจาและจิตใจ ต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิบักษ์ต่อความเจริญทางกายสติปัญญาจิตใจอารมณ์ และสังคมของศิษย์รวมถึงผู้รับบริการ ข้อ 5 ค่ะ ครูต้องให้บริการด้วยความจริงใจเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบค่ะ ต่อไปค่ะ 4. จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะคะ ครูจะต้องพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์โดยยึดมั่นในคุณธรรม สร้างความดีในหมู่คณะ ถ้าผู้ร่วมเนี่ยจะเป็นคุณธรรมและความสามัคคี ต่อไปจรรยาบรรณต่อสังคม พึงปฏิบัติเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคมศาสนาศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาสิ่งแวดล้อม และรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครูเต้ให้ทิกว่า ข้อสอบบรรจุข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยจะอาศัยช่องว่างที่ผู้อ่านเพียงแต่อ่านแต่ไม่จดจำข้อความได้ จึงย้ำเลยว่าหากสอบถามว่ามาตรฐานวิชาชีพครูมีกี่ด้านต้องมี 3 ด้าน ถ้าถามว่าข้อใดไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพครู จะต้องตอบว่าจรรยาบรรณ เพราะจรรยาบรรณเป็นแค่เพียงตัวแปรของอะไรคะ ของด้านอะไร ด้านการปฏิบัติตน อย่าเอามาปนกันนะ หากข้อสอบถามว่าข้อใดคือมาตรฐานการปฏิบัติตน ต้องตอบว่าจรรยาบรรณวิชาชีพ หากข้อสอบถามว่าจรรยาบรรณวิชาชีพที่กำหนดเป็นแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติตน ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตามเพื่อสิ่งใด ผู้อ่านสังเกตได้ว่าข้อสอบมักจะถามข้อความแรก แต่ถ้าข้อความที่เป็นคำขยายของข้อความแรกผู้อ่านต้องตอบว่า เพื่อรักษาส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียงและฐานของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าเนื้อหาส่วนนี้ครูเต้ย้ำว่าออกสอบแน่นอน ผู้อ่านโปรดเชื่อและศึกษาตามที่ครูเต้แนะนำเขาบอกว่า มาตรฐานความรู้และวิชาชีพครูนั้น มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนั้น ข้อสอบจะถามลึกลงไปลงรายละเอียดย่อยในแต่ละข้อตัวอย่างเช่น ถามว่า จิตวิทยาข้อใดไม่ได้อยู่ในมาตรฐานความรู้ เมื่อกี้จิตวิทยามาตรฐานความรู้มีกี่ประเภท 3 ประเภท พัฒนาการ จิตวิทยาการการศึกษา และจิตวิทยาการให้คำปรึกษาของแนะแนวนะคะ เราต้องทบทวน ถ้าไม่ทบทวน ตัวจะอ่านได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับ 2 มาตรฐานการปฏิบัติงานค่ะ มาตรฐานการปฏิบัติงานคือนะคะ ข้อสอบจะถามลึกลงไปในแต่ละด้านเลย ปฏิบัติงานตัวอย่างเช่น ครูสุเมธพัฒนาหลักสูตรจนเป็นที่ยอมรับของสังคม พฤติกรรมดังกล่าวแสดงว่าครูสุเมธมีมาตรฐานการปฏิบัติงานด้านใด ก็คือด้านอะไรคะ จัดการเรียนรู้ แต่เมื่อกี้มาตรฐานปฏิบัติงานมีกี่ข้อนะ แต๊ดแต๊ดแต๊ดเขียนตรงนี้ให้หน่อย ตัวเอามาเขียนตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ว่างานมีอะไรบ้างนะคะ แบบนี้จะช่วยจำได้ ต่อไปมาตรฐานการปฏิบัติตน จะถามลึกลงไปถึงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และไม่พึงประสงค์ แน่นอนว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะไปขยายความนะคะ และที่สำคัญคุณเต้ว่าห้ามคิดเอง ต้องท่องให้ได้ถึงจะทำข้อสอบได้ อันนี้มันจึงทำให้เรารู้ว่าทำไมตัวถึงอ่อน ข้อนี้ ต้องอ่านเยอะๆทำเยอะๆค่ะ คราวนี้เราจะมาเข้าสู่มาตรฐานการปฏิบัติตน กี่ข้อ 5 ด้าน สู้ค่ะ มาตรฐานการปฏิบัติตน คือข้อด้านที่ 3 แล้ว เราเรียกอย่างว่าจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นความหมายแปลออกมา ประกอบไปด้วยจรรยาบรรณต่อตนเอง 5 ด้านนะคะ 5 ด้าน อันนี้คือด้านที่ 1 จรรยาบรรณต่อตนเอง ครูต้องมีวินัยพัฒนาวิชาชีพบุคลิกภาพ มีทัศนคติ ทัศนะเอ้ยไม่ใช่ มีวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมือง เห็นไหมคะ ย้ำมาทำไม โดยต้องประพฤติละเว้นการละพฤติกรรม การพฤติกรรมตามแบบแผนพฤติกรรมดังนี้ เห็นไหมคะที่ข้อสอบจะถามว่าพึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ จรรยาบรรณต่อตนเองพึงประสงค์ตรงไหน ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับสถานภาพเป็นแบบอย่าง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตตามประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จอย่างมีคุณภาพตามเป้ากำหนด ศึกษาหาความรู้วางแผนพัฒนาตนเอง พัฒนางานและสะสมผลงานอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 5 ค่ะ ค้นคว้าแสวงหาและนำเทคนิคด้านวิชาชีพที่พัฒนาและก้าวหน้า ให้เป็นที่ยอมรับมาใช้แก่ศิษย์และผู้รับบริการให้เกิดผลสำเร็จที่พึงประสงค์ ส่วนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของด้านจรรยาบรรณต่อตนเองคือ เกี่ยวข้องกับอบายมุขและสิ่งเสพติด แสดงกิริยาไม่สุภาพ 2. ประพฤติผิดในทางชู้สาวพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ 3. ขาดความรับผิดชอบ ขาดความกระตือรือร้นเอาใจใส่ เกิดความเสียหาย 4. ไม่รับรู้ไม่แสวงหาความรู้ใหม่ๆในการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติหน้าที่ 5. ขัดขวางพัฒนาองค์กรจนเกิดความเสียหาย และนี่คือพึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ของจรรยาบรรณต่อตนเองค่ะ ต่อไปค่ะ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพในด้านที่ 2 ครูต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ โดยต้องประพฤติ และละเว้นการปฏิบัติตามแผนพฤติกรรมตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ ด้านต่อวิชาชีพที่พึงประสงค์ เช่น แสดงความชื่นชมและศรัทธาในคุณค่าของวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ยกย่องเชิดชู เกียรติของผู้มีงานในวิชาชีพ ให้สาธารณชนรับรู้ 4. อุทิศตนเพื่อความก้าวหน้าของวิชาชีพ 5. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตตามกฎระเบียบและแบบแผนของทางราชการ 6 ค่ะ เลือกใช้หลักวิธีการที่ถูกต้องสร้างเทคนิควิธีการใหม่ๆเพื่อพัฒนาวิชาชีพ 7 ค่ะ ใช้องค์ความรู้หลากหลายในการปฏิบัติหน้าที่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิกในองค์กร 8 เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพหรือองค์กรอย่างสร้างสรรค์ ส่วนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ดังนี้ค่ะ ไม่แสดงความภาคภูมิใจในวิชาชีพของเรา ดูหมิ่นเหยียดหยามให้ร้ายผู้ร่วมวิชาชีพ ข้อนี้จำให้ได้นะคะ ว่าเป็นจรรยาบรรณเป็นจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะ ไม่ใช่เป็นจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมนะคะ นะคะ เขาขีดเส้นไว้ให้แล้ว 3 ประกอบการงานอื่นที่ไม่เหมาะสมกับผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา 4 ไม่ซื่อสัตย์ ไม่รับผิดชอบ ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผน จนทำให้เกิดความเสียหาย 5 คัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน อันนี้ต่อวิชาชีพเลยนะ ลอกของคนอื่น 6 ใช้หลักวิธีการที่ไม่ถูกต้องในการปฏิบัติวิชาชีพ 7 ใช้ความรู้ทางวิชาการวิชาชีพ หรืออาศัยองค์กรวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ นะคะ ตัวอย่างข้อสอบค่ะ ครูเอดูหมิ่นเหยียดหยามให้ร้ายผู้ร่วมประกอบวิชาชีพแสดงว่าครูเอประพฤติผิดจรรยาบรรณข้อใด หากผู้อ่านท่องไม่ได้แน่นอนว่าย่อมคิดว่า ผิดต่อผู้ร่วม แต่จริงๆไม่ใช่เลย ข้อนี้เป็นการผิดต่ออะไรคะ จรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ อย่าหลงนะ แค่ข้อเดียว ต่อไป จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการจ้า เขาบอกว่าครูต้องรักเมตตาศิษย์เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจ นะคะ ตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้า ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะนิสัยถูกต้องดีงามนะคะ เต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ ครูประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีกายวาจาใจ ไม่กระทำตนเป็นปรปักษ์ต่อความเจริญทางกายสติปัญญาจิตใจ อารมณ์ของศิษย์และผู้รับบริการ รวมถึงให้บริการด้วยความเสมอภาคจริงใจ ไม่รับผลประโยชน์นะคะ ประพฤติละเว้นตามแผน พฤติกรรมตัวอย่างต่อไปนี้ พฤติกรรมที่พึงประสงค์และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ ในด้านต่อผู้รับบริการนะคะ พึงประสงค์คือให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือศิษย์และผู้รับการบริการด้วยความเมตตาเต็มกำลังเสมอภาค สนับสนุนให้การดำเนินงานเพื่อปกป้องสิทธิและเยาวชนและผู้ด้อยโอกาส ตั้งใจเสียสละอุทิศตนนะคะ ส่งเสริมให้ศิษย์และผู้รับบริการสามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเองจากสื่อและอุปกรณ์อย่างหลากหลาย ให้ศิษย์และผู้รับบริการมีส่วนร่วมวางแผนการเรียนรู้ เลือกวิธีปฏิบัติที่เหมาะสม และข้อ 6 ของพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ในด้านต่อผู้รับบริการคือเสริมสร้างความภูมิใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการด้วยการฟังความคิดเห็นของเขา ยกย่องชมเชยเขาและให้กำลังใจอย่างเป็นกัลยาณมิตร ส่วนต่อผู้รับบริการพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ไม่ควรทำได้แก่ ลงโทษศิษย์อย่างไม่เหมาะสม ไม่ใส่ใจหรือไม่รับรู้ปัญหาของศิษย์หรือผู้รับบริการจนเกิดความเสียหายต่อศิษย์หรือผู้รับบริการ 3. ดูหมิ่นเหยียดหยามศิษย์หรือผู้รับบริการ 4. เปิดเผยความลับไม่ได้เลยทำให้เกิดความอับอายหรือเสื่อมเสีย 5. จูงใจโน้มน้าวยุยง ขัดต่อศีลธรรมหรือกฎระเบียบ 6. ชักชวนใช้จ้างวานศิษย์ หรือผู้รับบริการให้จัดซื้อจัดหาสิ่งเสพติด ที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขคือไม่ได้เลย 7. เรียกร้องรับผลประโยชน์จากศิษย์ผู้รับบริการตามหน้าที่อันนี้ถือว่าไม่พึงประสงค์ ต่อไปค่ะ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วม นะคะ เมื่อกี้ต่อผู้รับ ต่อผู้ร่วมบริการค่ะ ผู้ร่วมบริการนั้นเขาบอกว่าครูต้องพึงช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างสร้างสรรค์ ยึดมั่นในคุณธรรมจำได้ไหม กับความสามัคคีเห็นไหม พอเราอ่านซ้ำๆหลายรอบแล้วอ่ะอย่างครูยิ้มอ่ะอ่านเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่า3รอบ คือจำได้หมดเลยนะคะ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้ร่วมคืออะไร เราต้องเสียสละเอื้ออาทรและช่วยเหลือผู้ร่วมด้วยกันค่ะ เราต้องมีความรักความสามัคคีและร่วมใจเป็นกำลังในการพัฒนาด้วยกันค่ะ ส่วนพฤติกรรมไม่พึงประสงค์นั้นมีเยอะหน่อยนะ เช่น ปิดบังข้อมูลข่าวสารในการปฏิบัติงานจนทำให้เกิดความเสียหายต่องานหรือผู้ร่วมประกอบวิชาชีพค่ะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ปฏิเสธความรับผิดชอบโดยตำหนิให้ร้ายผู้อื่นถ้าให้ร้ายผู้อื่นเนี่ยถือว่าเป็นผู้ร่วม สร้างกลุ่มอิทธิพลภายในองค์กรกลั่นแกล้งผู้ร่วมให้เกิดความเสียหาย ก็เป็นจรรยาบรรณต่อผู้ร่วม 4 เจตนาให้ข้อมูลเท็จ เข้าใจผิดเกิดความเสียหายต่อผู้ร่วมก็ถือว่าผิด 5 วิพากษ์วิจารณ์ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ในเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือแตกความสามัคคีก็ผิด เพราะว่านี่ไงคะ คุณธรรมและความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ คือจรรยาบรรณต่อสังคม เขาบอกว่าครูต้องพึงประพฤติตนให้เป็นผู้นำในการอนุรักษ์เศรษฐกิจสังคมศาสนาศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญารวมถึงสิ่งแวดล้อม และรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม สังคมก็มองไปในมุมกว้าง มุมกว้างที่ให้ประโยชน์กับคนอื่นเยอะๆนะคะ ปกมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุขพึงปฏิบัติละเว้นตัวอย่างต่อไปนี้ พฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ค่ะ พึงประสงค์คือยึดมั่นสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นเรื่องของสังคม ภูมิปัญญานำภูมิปัญญาท้องถิ่นศิลปะมาเป็นปัจจัยในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ต่อไป จัดกิจกรรมให้ศิษย์เกิดการเรียนรู้ สามารถดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จำไว้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นต่อสังคม 4 เป็นผู้นำในการวางแผนและดำเนินการเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพัฒนานะคะ ภูมิปัญญาเป็นผู้นำนะคะต่อสังคม ส่วนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์มีอะไรบ้างจ๊ะ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์คือไม่ให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมของชุมชน อันซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างเงี้ย ไม่ให้ความร่วมมือไม่ได้ ไม่เห็น ไม่แสดงความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ไม่ดีเลยแบบนี้นะคะ 3 ไม่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์หรือพัฒนาสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็ไม่ดีเลย ปฏิบัติตนเป็นปรปักษ์ต่อวัฒนธรรมอันดีงามอันนี้โคตรแย่เลยนะคะ ครูเต้บอกว่าห้ามท้อเด็ดขาด ครูเต้แนะนำว่าเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นส่วนใดผู้อ่านลองลอกใส่กระดาษแล้วแปะไว้ ให้เต็มห้องอ่านหนังสือไม่ว่าจะเดินไปไหนก็สามารถท่องได้ตลอดเวลา นะคะสำหรับ2หัวข้อนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว สู้ๆนะคะ เพื่อตัวเองและคนที่เรารักค่ะ หวัดดี